นิทานมด2ตัว เป็นเรื่องราวของมด2ตัวที่ตกลงไปในแก้ว1ใบตกลงไปลึกเลย แล้วแก้วมันก็ลื่นนะครับ มด2ตัวนี้ก็พยายามปีนขึ้นมาก็ตกปีนขึ้นมาก็ตกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เยอะมากจนกระทั่งมดตัวหนึ่งเนี่ยก็ท้อและไม่เอาแล้วนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็ฮึบขึ้นมาเจ็บแค่ไหนนะครับ ก็ปีนก็เกือบจะถึงที่ไรก็ตก เกือบจะถึงที่ไรก็ตกนะครับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่มันเกี่ยวถึงปากแก้วได้ แล้วก็เหวี่ยงตัวหลุดจนตกออกมานอกแก้วได้นะฮะมดตัวที่อยู่ในแก้วก็รีบตะโกนถามเลยว่าเฮ้ยบอกเคล็ดลับมาหน่อยว่าทำยังไงคำตอบของมดตัวที่ออกไปได้ดีมากๆครับเขาตอบว่า ช่วงเวลาที่กำลังจะประสบความสำเร็จนะ อาจจะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดยากที่สุด ใครไม่สูญเสียความมั่นใจคนนั้นก็คือผู้ชนะโอ้โหมดตัวที่สองที่ยังอยู่ในแก้วได้ยินนะครับก็พยายามบ้างนะครับเอาบ้างเห็นเพื่อนทำได้นะครับจนสุดท้ายมดตัวที่สองก็ออกมาได้เหมือนกัน ผมอ่านเรื่องนี้นะแล้วคิดถึง2มุมนะครับมุมแรกก็คือเรื่องของความศรัทธา วันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนะอาจจะแบบทำอะไรบางอย่างอยู่แหละที่เราเชื่อว่ามันน่าจะทำได้น่าจะประสบความสำเร็จได้แต่มันช่างยากช่างหนักช่างเหนื่อยเหลือเกินอยากให้นึกถึงเรื่องนี้นะครับว่าก่อนจะประสบความสำเร็จช่วงที่แย่ที่สุดยากที่สุดใครไม่สูญเสียความมั่นใจ คนนั้นคือผู้ชนะคุณอย่าเพิ่งสูญเสียความมั่นใจไปนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ตกผลึกเล็กๆก็คือเรื่องของการที่มีใครบางคนทำได้การที่เราเห็นแบบอย่างนะครับว่าเฮ้ยมีคนทำได้เราก็จะทำได้ไอ้พวกนี้เป็นเหมือนสถิติกีฬาเลยนะกีฬาเนี่ยวิ่งเร็วอย่างเงี้ยฮะพอ100 เมตรมีคนทำได้10วินาทีมันก็มีน้อยกว่า10ต่ำมาเรื่อยๆครับเพราะมันมีความเชื่อที่ใครบางคนทำได้เราก็น่าจะทำได้บ้างถ้าเราเองเป็นคนหนึ่งนะอยู่ในอุตสาหกรรมใดก็ตามแล้วมีใครบางคนที่เขาทำได้ให้เรารู้เลยนะครับว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆแล้วฝ่าฟันเราเองก็ทำได้